กลุ่มที่ 3 สินค้าประเภทเจาะจงซื้อ นั่นก็คือเป็นประเภทสินค้าที่ลูกค้าต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก ในการแสวงหาและมีความตั้งใจซื้ออย่างแน่วแน่ การจะใช้สินค้าอื่นมาทดแทน ยังต้องใช้อาศัยเวลาในการตัดสินใจเป็นระยะเวลานานมากๆที่จะตัดสินใจซื้อ จึงมีความลังเลและมีการคิดอยู่นาน กว่าที่จะมีการยอมรับสินค้าที่เป็นตัวทดแทนได้ค่ะ เช่น นาฬิการาคาแพง รถยนต์รุ่นพิเศษเป็นต้น หรือแม้แต่เสื้อผ้าที่มีการสร้างแบรนด์ออกมาเป็นแบรนด์ที่มีความพิเศษเฉพาะตัว หรือเป็นแบบพิเศษที่สั่งทำจากต่างประเทศ ซึ่งล้วนแต่มีลักษณะเด่นเป็นพิเศษ ที่สามารถบ่งบอกระดับผู้ใช้ บอกรสนิยมผู้ใช้ตลอดจนสถานะของผู้ใช้ได้ค่ะ สินค้ากลุ่มนี้เกิดจากความรู้สึกพอใจเป็นพิเศษ ลูกค้าจะมีความจงรักภักดีต่อแบรนด์สินค้าในระดับที่สูงมากกว่าสินค้าปกติ และจะมีความรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่ยี่ห้อนี้ ฉันจะไม่ใช้ยี่ห้ออื่นเด็ดขาดค่ะ กลุ่มต่อมาค่ะ สินค้าที่ไม่แสวงซื้อ เป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งวางตลาด เป็นสินค้าที่มีราคาสูงเกินอำนาจการซื้อของลูกค้าแต่ละคน หรือลูกค้าคนนั้นอาจจะไม่เห็นความสำคัญของสินค้าประเภทนี้ และไม่เห็นว่ามีความจำเป็นต่อในการดำเนินชีวิตปกติ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 2 ประเภทค่ะสินค้าไม่แสวงซื้อประเภทที่1นะคะ เป็นสินค้าที่มีความรู้จัก แต่ยังไม่มีความต้องการซื้อนั่นเองค่ะ พอผู้บริโภคยังไม่เข้าใจ หรือเห็นประโยชน์ที่จะได้รับ เช่นประกันชีวิตค่ะ สินค้าไม่แสวงซื้อประเภทที่2นะคะ เป็นสินค้าใหม่ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักเลย เป็นสินค้าที่ลูกค้าไม่ได้รู้จัก ไม่มีความรู้เกี่ยวกับสินค้าประเภทนี้มาก่อน หรืออาจจะรู้จักจากการได้ยินคนพูดกันบ้าง แต่ไม่ได้ให้ความสนใจที่จะต้องแสวงหาความรู้ในระดับที่ลึกขึ้น ลักษณะสินค้าประเภทนี้มักจะเป็นสินค้าใหม่ที่ออกสู่ตลาด หรือเป็นสินค้าที่มีเทคโนโลยีใหม่มากๆ ทำให้เกิดความเข้าใจยากแก่ผู้นำไปใช้นะคะ โดยผู้ผลิตเนี่ยจะเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นขึ้นมา และนำออกสู่ตลาด ซึ่งขั้นตอนนี้จะใช้ความพยายามในการที่ นำสินค้าเข้าสู่ตลาดได้ยากมาก ความพยายามในการสร้างการส่งเสริมการตลาดให้สูงขึ้น เช่น ทุ่มโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อแนะนำ หรือในขณะเดียวกันการจัดจำหน่ายก็จะกระจายออกไปในกลุ่มผู้บริโภค เพื่อให้รู้จักผ่านตา และตระหนักว่ายังมีสินค้าประเภทนี้เพิ่มเข้ามาสู่ในตลาดค่ะ